สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB TODAY นะคะ วันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลมิ้วเขมสอนค่ะ
เอาละฮะวันนี้ก็เรามีข่าวมาฝากเยอะแยะมากมายเหมือนเช่นเคยก็แวะจากข่าวพระข่าวเจ้า
ค่ะ
มาดูข่าวทั่วไปกับเราบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ คือต้องบอกว่าช่วงนี้ข่าวเข้มข้นหลายเรื่องแน่นอนสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ
เรื่องการเมืองก็ต้องเกาะติด
โอ้
เรื่องของสภาพอากาศ ก็เป็นเรื่องใกล้ตัว
ใช่ไหม
แล้วก็ประชาชนเดือดร้อนกันเยอะเหมือนกันนะพี่ก๊อฟสำหรับพายุคาจิกิ
ครับ
ถึงแม้ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะบอกแล้วว่าสถานการณ์หลังจากนี้ไปก็น่าจะดีขึ้น อุ้ยตอนมาแรกๆเป็นไต้ฝุ่นคือหนักมากไปเวียดนามไปอะไร แล้วก็ค่อยๆลดระดับลง แต่ประเทศไทยได้รับผลกระทบเยอะนะคะ เมื่อวานเนี่ยเราเล่าไปในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินถล่มทับบ้าน คนติดอยู่ในบ้านมีคนสูญหาย มีคนบาดเจ็บและเสียชีวิต วันนี้จะมาพูดถึงอีกหนึ่งจังหวัดก็คือสุโขทัยก็หนักเหมือนกันเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพหน่อยค่ะ ช่วงเช้ามืดวันนี้เลยตี
โอ้โห
4
ครับ
ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีประกาศแจ้งเตือนประชาชนนะคะ ที่อยู่ในบริเวณเขตเทศบาลเมืองสุโขทัยบอกว่าน้ำจากแม่น้ำยมลอดใต้พนังกั้นน้ำที่ชุมชนคูหาสุวรรณตำบลธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยทำให้น้ำยมไหลทะลักเข้าท่วมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ บ้านเรือนประชาชน พื้นที่ในเขตชุมชน นี่เข้าไปแบบนี้เลยนะคะชุมชนคูหาสุวรรณตอนนี้หนักมาก
ครับ
เจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัย หาแนวทางแก้ไขและป้องกันอยู่นะคะ คือพนังกั้นน้ำที่อยู่ใกล้ร้านอาหาร เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เป็นจุดที่น้ำยมไหลทะลักเข้าท่วมมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วแม่น้ำยมเนี่ยค่ะพอน้ำทะลักมากัดเซาะใต้พนังกั้นน้ำ จนเป็นโพรง พนังกั้นน้ำก็เลยแอ่นและเอียงเป็นระยะทางกว่า 5 เมตร มีการเข้าไปซ่อม ใช้บิ๊กแบ็กเป็นร้อยลูกไปเรียงกั้นเอาไว้ แต่โพรงอะค่ะมันขยายขึ้น
ครับ
มันกว้างขึ้น แล้วกระแสน้ำแรงขึ้นกว่าครั้งที่ผ่านมา ก็เลยทะลักมาเลย
โอ้โห
โอ้ท่วมชุมชนแบบนี้เลยค่ะ
นี่ฮะนี่ภาพนี้โอ้โห
ภาพมุมสูงจะเห็นความเสียหายเยอะเห็นชัดเจน
ครับ
ทีนี้นะคะมวลน้ำเนี่ยเข้าท่วมอีก 3 ชุมชน ชุมชนคลองโพ ชุมชนร่วมพัฒนา ชุมชนเลอไทย หน่วยงานที่รับผิดชอบทางเทศบาลเมืองสุโขทัยก็ช่วยกันนะคะ มาร่วมกันปิดกั้นกระแสน้ำที่ไหลลอดใต้พนังอะค่ะ ก็เอากระสอบมาปิดกั้นทางน้ำทุกเส้นทาง เบื้องต้นตอนนี้ก็พยายามป้องกันไม่ให้น้ำเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจของเมืองสุโขทัย
ครับ
มีการนำเนี่ยค่ะ กระสอบทรายมาวางเอาไว้
โอ้มันแบบมันไหลค่อนข้างแรงเนาะ
แรงใช่ค่ะพี่ก๊อฟ
ดูสิ
เนี่ย คือเอามากั้นก็ไม่ค่อยอยู่
ครับ
เอาไม่ค่อยอยู่
โอ้
ก็ต้องพึ่งเครื่องสูบน้ำเอามาติดตั้งแล้วก็สูบน้ำลงคลองแม่ลำพันธ์เป็นคลองสาขาของแม่น้ำยมนะคะ
ฮะ
แล้วก็ประกาศให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่4ชุมชนรีบยกของขึ้นที่สูงแล้วก็ย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางอะค่ะพี่ก๊อฟเด็กผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงก็ต้องติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดนะคะโดยเฉพาะผู้นำชุมชนในพื้นที่ก็ต้องมีการแจ้งเตือนประชาชนแล้วก็ช่วยเหลือในการอพยพเคลื่อนย้ายไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแต่บางทีพอน้ำมาแล้วอ่ะการอพยพก็ยาก
ครับ อืม
เนี่ย
คือจริงๆเวลามีการเตือนน่ะก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนอะ
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็เตือนมานะคะแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายน่านระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเพราะว่ายังมีฝนตกอยู่นะคะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็ต้องระวังว่าจะมีน้ำมาจากเมียนมาด้วยอะค่ะคือพอพายุมันเคลื่อนผ่านประเทศไทยไปมันก็ไปประเทศเพื่อนบ้านพอประเทศเพื่อนบ้านฝนตกหนักเขาก็น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ไหลมาบ้านเราอีกรอบแบบนี้ค่ะ
ครับ อืม เป็นธรรมชาติ
ใช่เมียนมาเนี่ยน้ำอาจจะไหลมาที่บ้านเรานะคะก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อนะคะทางทะเลอันดามันอ่าวไทยก็ต้องระวังอาจจะมีคลื่นแรงคลื่นสูงก็สูงประมาณสัก2เมตรได้
ครับ
1-2 เมตรประมาณนี้ค่ะก็ต้องระมัดระวังเวลาจะเดินเรือในช่วงฝนฟ้าคะนองก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศด้วยนะคะ
อืม อื้อฮือ
กระทบในหลายพื้นที่ค่ะน่าเห็นใจมากก็จะเป็นพื้นที่เดิมๆที่มักจะเจอกับปัญหาน้ำท่วม
ครับ ก็น่าจะมาอีกหลายวันไหม
ก็จริงๆแล้วกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าในบ้านเราน่าจะค่อยๆคลี่คลายแล้ว
อืม คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปดูอีกข่าวหนึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสงขลา แล้วก็ข่าวเนี้ย เดี๋ยวเราจะ ไม่ออกความคิดเห็น แต่จะขอความกรุณาคุณผู้ชม นะฮะเม้นเข้ามาหาเราหน่อย
ค่ะ
คิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ เป็นข่าวของคนใจบาป ย้ำนะฮะใจบาปเป็นข้าราชการ ที่กำลังจะเกษียณ
ค่ะ
เดือนกันยายนนี้ ไปกระทำชำเราสุนัขฮะ ในสวนสาธารณะ เอาลองชมครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย
มึงทำไรเล็กเดี๋ยว
บอกแล้วฮะ
มึงบอกว่าเพื่อ
มา
ตัวไหนไปลากมาไป
เดี๋ยวเรียกก่อนปล่อยก่อนนะ
ไปมึงไปหามาไปตัวไหนไป
นู่นนู่นนู่น
ไปชี้ไปตัวไหน ชี้
นี่คือคลิปที่พลเมืองดีนะฮะเขาถ่ายเอาไว้นะครับผู้ชายคนที่ประพฤติ แบบนี้ เป็นข้าราชการครับลักษณะคือหัวเกรียนรูปร่างผอมอายุอยู่ระหว่าง55ปีถึง60ปีสวมเสื้อยืดลายขวางกางเกงขาสั้น ก็เนี่ยครับก็มีการโต้เถียงกันกับคนที่เขาถ่ายคลิปอยู่ คนที่เขาเห็นเขาก็บอกเอ๊ะเห็นที่แรกมันแปลกๆก็เลยโทรไปตามเพื่อน
ค่ะ
บอกให้มาช่วยกันดูหน่อย มันมีคนคนหนึ่งอ่ะมันลักษณะแปลกๆอ่ะ มันวนเวียนอยู่แถวๆสุนัข
อืม
มองไปมองมามันเอามืออ่ะไปลากหมา
ค่ะ
แล้วเข้าไปในห้องน้ำ เพื่อนเขาก็รีบมาฮะรีบมาก็ช่วยเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าภาพอย่างที่เห็นนะฮะผู้ชายคนนั้นเนี่ยลักษณะเหมือนว่า กำลังใส่กางเกง
ค่ะ
ยังใส่ไม่เสร็จดี ก็ถามว่าทำอะไร สุนัขหรือเปล่า นะครับ คนที่โดนจับได้ก็บ่ายเบี่ยงก็ไม่ตอบ จนสุดท้ายฮะก็ยอมรับ ว่ากระทำชำเราสุนัขจริง
อื ม
ๆเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นบริเวณสวนสาธารณะ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะมีที่หลายไร่ แล้วก็บริเวณนี้มันมีห้องน้ำอยู่2ห้องสภาพทรุดโทรม เป็นบริเวณรับผิดชอบของเทศบาลนครสงขลา ตอนกลางวันเขาบอกว่าจะมีผู้สูงอายุมาออกกำลังกายกันเป็นประจำ แล้วก็มีสุนัขจรจัดอยู่แถวนี้เยอะ ประมาณ 10 ถึง 20 ตัว นายสุรเชษฐ์ครับคนที่เขาเข้าไปช่วยจับกันเนี่ยเขาบอกว่าก็เห็นอยู่อะว่าไอ้คนนี้ลักษณะแปลกๆแล้วอยู่ๆก็มาจับสุนัขเข้าไปในห้องน้ำ ก็เลยรีบโทรไปหาเพื่อนสุดท้ายเพื่อนมาถึงก็รีบบุกเข้าไปกัน นะฮะจนสุดท้ายก็จับได้ ว่ามีลักษณะแปลกๆและไอ้คนที่ทำเนี่ยครับมันก็ยอมรับ ว่ามันทำการชำเราสุนัขจริงๆมีการไปถามนะฮะคนที่อยู่แถวนั้นเป็นแม่ค้าครับ แม่ค้าบอกว่า เคยรับรู้ว่าคนคนนี้มากระทำชำเราสุนัขจริงๆ
อ้าว ทำไมไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ตั้งแต่ต้นนะคะ
ไม่อยากยุ่ง
อุ้ยไม่ได้นะ
จริงๆนะ
เพราะนี่เป็นปัญหาสังคมนะคะมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอะไรนะมันเป็นปัญหาสังคม
มันไม่ได้นะครับมันไม่ควรมองข้ามนะ คือเขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันอ่ะ
ใช่ค่ะ
มีหัวจิตหัวใจอ่ะ เนี่ยฮะล่าสุดนะครับตัวแทนของกลุ่ม Watchdog นะครับก็นำพยานที่เห็นเหตุการณ์เข้าแจ้งร้องทุกข์ ต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลานี่แหละแล้วก็เดี๋ยวจะมีการรอนะครับหมายเรียกชายผู้ก่อเหตุ ซึ่งทราบว่าเป็นข้าราชการในหน่วยงานหนึ่ง กำลังจะเกษียณอายุงานในเดือนกันยายนนี้ จากพยานหลักฐานนะครับก็ไปเจอตัวละ ผู้ก่อเหตุให้รับการสารภาพ
ค่ะ
ก็เชื่อว่าน่าจะดำเนินคดี จำคุกแล้วก็ปรับได้ ถามไปถามมาถามคนแถวนั้น ก็มีคนบอกว่าผู้ชายคนนี้ก่อเหตุกระทำชำเราสุนัขเนี่ยมานานนับปีแล้ว
โอ๊ยตาย
แต่ว่าเพิ่งจะมีครั้งเนี้ยที่มีคลิปเป็นหลักฐานที่มัดตัวได้ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ เม้นเข้ามาหน่อย เม้นมาที่แฟนเพจ 9M คอร์ของเรา
แน่นอนเป็นความผิดตามกฎหมายเรื่องของการทารุณกรรมสัตว์ยังไงก็ต้องดำเนินคดีเอาผิดนะคะ
ใช่ เนี่ยฮะคุณจะปล่อยไว้ไหมครับคนแบบนี้เม้นเข้ามาหน่อยใน TikTok ก็ได้
ค่ะ
เม้นเข้ามาหน่อย มันต้องช่วยกันดูแลไหมครับ
จริงๆค่ะ
มันเกินคำว่าใจบาปแล้วอะ มันใจทำด้วยอะไรอะ
เรื่องแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วคนในชุมชนแถวๆนั้นนะต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ใช่
แล้วก็ช่วยกันแจ้งเจ้าหน้าที่จริงๆแล้วรู้ตั้งนานแล้วถึงแม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนก็แจ้งเจ้าหน้าที่เอาไว้ก่อน
ใช่ไหม
เผื่อเจ้าหน้าที่จะได้ไปติดตาม
เฝ้าระวัง
เฝ้าระวังและพอเห็นว่าจะก่อเหตุอีกมันก็รวบตัวได้ไงคะไม่ปล่อยให้ทำมาเป็นปีๆแบบนี้
ใช่ ถ้าเป็นจริงตามนี้นะครับถ้าเป็นจริงตามนี้นะเพราะว่าหลักฐานมันก็เพิ่งมีคลิปเนี้ยที่มันเอามายืนยันได้อะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเขาก็ยอมรับเนอะว่าเขาทำด้วยเนอะแต่
แต่ความจริงมันน่าจะมีพวกกล้องวงจรปิดมันก็น่าดูย้อนหลังได้แหละ
ใช่ ว่าไปวนเวียนใกล้ๆสุนัขหรือเปล่า
มันก็พอจะ ใช่ไหม
โอ้
โอ้โห
ตาย
แย่มากเลยอ่ะแย่มากเลยอ่ะ
คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่คุณครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์เอามาโพสต์ไว้ค่ะเพราะคุณครูบอกว่าคุณครูอัดอั้นเหลือเกินอยากจะให้คนไทยทุกคนลองอ่านดูแล้วก็ลองร่วมแสดงความคิดเห็นกันหน่อย
ครับ
คือในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะก็มีการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะแต่คุณผู้ชมลองดูแล้วกันว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไร
ฮะ
คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายอายุ13ปี
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เป็นชาวกัมพูชา
ฮะ
คุณพ่อคุณแม่เข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายแต่เด็กอ่ะเขาอยู่ในบ้านเราตั้งแต่ทารกเลย
อืม อืม
เขาพูดภาษากัมพูชาไม่ได้นะเขาเรียนโรงเรียนไทยพูดภาษาไทยร้องเพลงชาติไทยแล้วก็เรียนเก่งมาก
ครับ
แล้วก็ด้วยความเป็นเด็กเด็กก็ไม่เคยอยู่กัมพูชาเลยนะ
เออ
ก็คือจำความได้ก็อยู่ในเมืองไทย
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นคือแน่นอนตอนนี้เรามีข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชาใช่ไหมคะแล้วคนน่ะก็คอยสอดส่องดูแลว่ามีใครเข้าเมืองผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรมีคนในพื้นที่ไปแจ้งตำรวจ
ครับ
ว่าเด็กคนนี้พ่อแม่เข้าเมืองผิดกฎหมายหมายความว่าเด็กก็ผิดกฎหมายด้วยให้มาจับตัวไปดำเนินคดี
อุ้ย
เคารพธงชาติเสร็จตำรวจมาจับตัวพาไปโรงพัก เด็กต้องเปลี่ยนชุดจากชุดลูกเสือใส่ชุดไพรเวทแล้วไปอยู่ในห้องขัง
ฮะ
เพื่อรอให้ควบคุมตัวผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายให้ครบ10คนแล้วส่งกลับกัมพูชา เด็กก็ต้องอยู่ในห้องขังรอ จนผู้ต้องหาครบแล้วก็ส่งกลับไป เด็กก็ร้องไห้แม่ก็ร้องไห้ว่าแล้วฉันจะทำยังไงกันต่อ
ครับ
อยู่เมืองไทยมาเกือบทั้งชีวิต คำถามคือเรื่องของสิทธิเด็ก เราจะสามารถช่วยเหลือเด็กคนนี้ยังไงได้บ้างไหม
มันมีเรื่องของมนุษยธรรมด้วยนะ
ถูกต้อง เราอาจจะไม่ได้มองเฉพาะแค่หลักกฎหมายแบบตีความแบบศรีธนญชัยตรงตัวเป๊ะๆเราอาจจะต้องใช้หลักอย่างอื่นมาช่วยด้วยหรือไม่เอามาดูเรื่องนี้กันค่ะ
เออ อาๆครับๆ
นี่ล่ะค่ะ น้องต้องเปลี่ยนชุด จากชุดลูกเสือ
อืม
เปลี่ยนเป็นชุดไพรเวท เพื่อให้ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ จนกว่าจะได้ตัว คนที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมายจนครบ10 คน แล้วก็รวมกลุ่มส่งกลับไป
อืม
ที่ประเทศต้นทาง
ครับ
คุณครูก็ร้องไห้คุณครูบอกว่าครูขอเล่าเรื่องนี้หน่อยเถอะมิ้วขออ่านเรื่องนี้อย่างละเอียดเลยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นกระแสในโลกออนไลน์มากคุณครูบอกว่าวันนี้ผมคงจะนอนไม่หลับ
ครับ
ถ้าไม่ได้โพสต์สารนี้ออกไป มันอึนๆทั้งวันตั้งแต่เช้า เมื่อเช้าหลังจากที่เคารพธงชาติเสร็จมีรถตำรวจมารับตัวนักเรียนของผมไป ใช่ครับ นักเรียนผมถูกแจ้งความ ในข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต นักเรียนของผม แม่มีสัญชาติกัมพูชาสามีเป็นคนไทยตอนแรกคุณครูให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้นะคะ
ครับครับ
แม่ชาวกัมพูชาสามีเป็นคนไทยอยู่ในอำเภอบัวเชษลูกศิษย์ผมเข้ามาตั้งแต่วัยทารก ไม่เคยกลับไปที่กัมพูชาอีกเลยเติบโตและใช้ชีวิตที่นี่ตั้งแต่จำความได้จนตอนนี้น้องอายุ13 ปี โตที่ไทย เรียนที่ไทยพูดภาษาไทยใช้ชีวิตทุกอย่างเหมือนคนไทยทุกคนที่เกิดและโตที่นี่ น้องอ่านภาษากัมพูชาไม่ออกนะคะ เขียนภาษากัมพูชาไม่ได้ สื่อสารภาษากัมพูชาไม่ได้เลย คุณครูบอกว่านักเรียนของผมคนนี้เป็นเด็กดีค่ะ เรียนดี ถามว่าดีแค่ไหน ก็จบประถมศึกษาด้วยเกรดเฉลี่ย 4.00 ครับ
อืม
เป็นคนมีความสามารถทางด้านดนตรีกีฬารวมถึงวิชาการนี่เกรดเฉลี่ยของน้องค่ะ
โอ้โฮ4ทุกตัว
4.00 จริงๆคุณครูโพสต์ต่อว่า วันนี้ผมและเพื่อนครูใจสลายที่โรงพัก ไม่มีใครได้ตั้งตัวว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ใช่ครับเขามาแบบผิดกฎหมาย แต่อยากขอความเห็นใจในฐานะเพื่อนมนุษย์ ตราบใดที่เขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ อย่ารังแกเขาเลยครับ เด็กเขาไม่รู้เรื่อง เด็กและแม่ร้องไห้ตลอดตอนอยู่ในโรงพัก แม่ไม่มีความรู้ แม่กลัวไปหมดทุกอย่าง กลัวจนตัวสั่น พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า กลับไปก็ไม่รู้จะไปที่ไหน
อืม
ไม่มีบ้านอยู่ที่นั่นนะคะ
ครับ
แล้วมันไกลมากอยู่จังหวัดกำปงจามมันไกลพอๆกับสุรินทร์ไปกรุงเทพอะ
โอ้โฮ
แล้วในฐานะครูครูบอกว่ามันจุกอกเหลือเกินที่ต้องเห็นภาพลูกศิษย์ถูกพาตัวออกมาค่ะหลังจากเคารพธงชาติเสร็จ
อืม
ขึ้นรถของตำรวจมาถึงโรงพักต้องเปลี่ยนชุดลูกเสือเป็นชุดไพรเวทเพื่อถูกควบคุมตัวในลำดับต่อไปตอนนี้ฝากขังอยู่นะคะที่ด่านกาบเชิงเตรียมส่งกลับประเทศแล้วก็ต้องอยู่ในห้องขังจนกว่าจะมีผู้ต้องหาครบ10คนแล้วจะครบเมื่อไหร่อะคะ
ก็นั่นน่ะสิแล้วเด็กก็จะอยู่ในนั้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไปเรื่อยๆเหรอคะ ก็เนี่ยต้องครบ10คนแล้วส่งไปที่ด่านสระแก้ว ครูบอกเลยว่าลองจินตนาการดูนะครับ ว่าแม่ลูกคู่นี้ หลังจากนี้ไปเขาต้องเจอกับอะไรกันบ้าง
อืม
ครูโพสต์ต่อค่ะ ข้อความนี้ฟังแล้ว อ่ะคุณผู้ชมลองดูคุณครูบอกว่า
ครับ
ขณะที่พวกคุณคนแจ้งความกินอิ่มนอนหลับ ดูเด็ก13ขวบที่พวกคุณทำกับเขาสิครับ พวกคุณกำลังพรากเขาไปจากครอบครัวที่นี่ พรากจากเพื่อนพรากจากครู หยุดล่าแม่มดกับคนที่บริสุทธิ์เถอะทั้งในชีวิตจริงและในโลกออนไลน์ คุณครูบอกว่าเอาจริงคุณตำรวจอะเขาก็ทำหน้าที่ของเขาถูกต้องแล้วแหละจะไปว่าตำรวจก็ไม่ได้
ครับ อืมๆ
เพราะในเมื่อมีคนมาแจ้งความตำรวจก็ต้องดำเนินการตามหน้าที่ถ้าตำรวจไม่ทำก็ผิดอีกละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบถูกต้องไหมคะพอมีคนมาแจ้งความตำรวจเขาก็ต้องทำแต่ครูก็บอกเลยว่าแม้กระทั่งตำรวจเองอ่ะเขาก็เห็นใจเด็กคนนี้จับใจแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงจริง
อาใช่ ใช่ ใช่ อืม
ๆแล้วคุณครูก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่าคุณครูขอแก้ไขข้อมูลนะ
ครับ
ที่ให้ไปก่อนหน้านี้ว่าคุณแม่น้องเป็นกัมพูชาสามีแม่เป็นคนไทยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ สามีก็ไม่ได้เป็นคนไทยอย่างเงี้ยค่ะก็มาแก้ไขข้อมูลให้แต่สุดท้ายเนี่ยพอโพสต์นี้แชร์ไปในโลกออนไลน์คนแสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
อืม ครับ
แบ่งเป็น2ส่วนส่วนหนึ่งบอกว่า ก็ถูกแล้วนี่ ก็พ่อแม่เขาเข้าเมืองมาผิดกฎหมายนี่ ตัวเด็กเองก็ถือว่าอยู่เมืองไทยแบบผิดกฎหมายนี่ ก็ถูกแล้ว ก็ต้องดำเนินการจับส่งกลับประเทศ อันนี้ข้อมูลมุมนึงนะจากชาวเน็ตที่เขาอ่านเรื่องนี้นะ
อาๆ ครับๆ
อีกมุมหนึ่งบอกว่า สงสารเด็กนะคือเขาเข้ามาเมืองไทยตอนเป็นทารกไม่ได้เกิดในเมืองไทยเนาะ
เขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่เขายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยจำความได้ก็คืออยู่ในเมืองไทยแล้วอะ
อืมๆ ครับ
แล้วมันไม่มีอะไรที่จะช่วยเหลือเด็กคนนี้ได้เลยเหรอตามหลักมนุษยธรรม
อืม
สิทธิเด็ก เพื่อนมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่หมายความว่าโอ้จะต้องไปให้สัญชาติเขาหรืออะไร
ครับ
แต่ช่วยเหลือให้เขาได้อยู่ได้เรียนอะมันมีอะไรที่พอจะช่วยได้บ้างไหม
อืม
มันเกิดคำถามแบบนี้ในโลกออนไลน์
มันต้องเป็นหน่วยงานไหนไปดูแลล่ะเนี่ย
เห็นว่ากระทรวงพม.
อา
น่าจะช่วยได้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เพราะว่ามีข้อมูลจากอาจารย์เจตนะคะรองศาสตราจารย์ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะคะยาวนิดนึงเป็นเรื่องของสิทธิเด็กแต่อยากจะให้ข้อมูลอย่างละเอียดเพราะว่ามีประโยชน์จริงๆนะคะคุณผู้ชมคะอาจารย์เจตบอกว่า
ครับ ครับ ครับ
เรื่องนี้ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือกระทรวงพม.น่าจะมาดูแลได้นะ มันมีประเด็นเรื่องสิทธิเด็ก เราอย่าใช้แต่กฎหมายทางปกครองอย่างเดียวจนทำให้เด็กคนหนึ่งต้องเสียอนาคต
อืม
ข้อสำคัญคือกระทรวงพม.เพิ่งจะมีผลงานสำคัญไปเมื่อ30สิงหาคมปี67จากการยื่นตราสารถอนข้อสงวนข้อ 22 ของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กเพื่อยกระดับการคุ้มครองเด็กก็คือเด็กผู้ลี้ภัยและเด็กผู้แสวงหาที่พักพิง
ครับ
แสดงว่าเมืองไทยมุ่งมั่นต่อการปกป้องคุ้มครองสิทธิของเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ
อืม
จริงๆมันมีตรงนี้ออกมาแล้ว
ครับ
และมีมติคณะรัฐมนตรีมารองรับอีกนะเมื่อ 9 กรกฎาคมปี
อืม
67 เห็นชอบกับข้อเสนอของกระทรวงพม.เรื่องของการถอนข้อสงวนข้อ 22 ของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก
ครับ
ด้วยการคุ้มครองเด็กผู้ลี้ภัยและเด็กผู้แสวงหาที่พักพิง เนี่ยมติคณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบตามที่กระทรวงพม.เสนอหมายความว่านี่ไงมันมีเรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐานในการคุ้มครองเด็กผู้ลี้ภัย
อืม
ซึ่งเราก็ควรจะใช้ข้อนี้มาช่วยเหลือเด็กคนนี้และเด็กคนอื่นๆที่เจอกับปัญหาเดียวกันนี้หรือไม่
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ๆครับ
อาจารย์เจตให้ข้อมูลที่ดีมากเลยมันมีสิ่งที่ช่วยได้ ข้อมูลเบื้องต้นตอนนี้นะคะกระทรวงพม.บอกว่าก็เป็นหน่วยงานที่ขับเคลื่อน
ครับ
เรื่องนี้ตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กก็มีการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อส่งเสริมและติดตามการเข้าถึงสิทธิของเด็กผู้ลี้ภัยและเด็กผู้แสวงหาที่พักพิง
ครับ
กระทรวงพม.ก็กำลังเดินหน้าในการช่วยเหลือแต่ไม่ใช่แค่กระทรวงพม.อย่างเดียว ทุกภาคส่วนก็ต้องช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนเอ่ยหรือหน่วยงานในพื้นที่ก็ต้องประสานความร่วมมือคือบางพื้นที่กระทรวงพม.เขาไม่รู้หรอกว่าคนในพื้นที่เด็กในพื้นที่มีปัญหา
อืม ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เองอะรวบรวมข้อมูลไหมแล้วก็ส่งเรื่องไปที่พม.ไหมว่าในพื้นที่เรามีเด็กที่ประสบปัญหาแบบนี้นะก็ดำเนินการช่วยเหลือกันเป็นกระบวนการขั้นตอนตามหลักกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะช่วยเหลือได้
ใช่ ใช่ อืม
อาจารย์เจตบอกว่าสิ่งสำคัญเลยนะคะก็คืออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กข้อ 22 เนี้ย ไม่ได้เป็นการให้สัญชาติไทยกับเด็กเหล่านี้นะคะอย่าเข้าใจผิดอย่าดราม่ากันนะคะ
ครับ
ไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปให้สัญชาติเขาแต่มันเป็นการช่วยเหลือเด็กผู้ลี้ภัยเด็กที่ต้องการที่พักพิงตามหลักมนุษยธรรมเท่านั้นกระทรวงพม.ก็ควรจะเร่งดำเนินการอันนี้อาจารย์เจตฝากบอกมาเราก็ฝากบอกไปเหมือนกัน
อืม
กระทรวงพม.ก็ควรจะเร่งดำเนินการช่วยเหลือเพื่อให้เด็กได้เรียนหนังสือต่อตามอนุสัญญาสิทธิเด็กภายใต้สถานะบุคคลต่างด้าว ไม่น่าจะจำเป็นเร่งรีบถึงขั้นที่ต้องเร่งผลักดันส่งตัวกลับไปกัมพูชาหรือไม่ตั้งเป็นคำถามเอาไว้แบบนี้ก็แล้วกัน
หรือสุดท้ายอ่ะมันก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้นเอาไปอยู่ในห้องขังแบบนั้นไหม
ถูกค่ะ
ใช่ไหมเด็กเขาจะหนีไปไหนแล้วเขาก็อยู่ในประเทศนี่แหละ
แล้วน้องก็เยาวชนน่ะ ใช่ค่ะ อย่าดราม่าเรานะคุณผู้ชมเราให้ข้อมูลที่ มันเป็นหลักการอย่างถูกต้องที่เรามันมีเรื่องของสิทธิเด็กในการช่วยเหลืออยู่
คือเราเข้าใจคนที่เห็นต่างแต่เราอยากจะทัก ถึงเรื่องการมีสติ ว่าการแบ่งแยกในความถูกต้องมันคืออะไร
ค่ะ
เนาะผมเชื่อว่าคนส่วนหนึ่ง ที่เห็นด้วยว่าต้องส่งกลับไปส่งกลับไปเพราะว่าเราโกรธเหลือเกินกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับบริเวณชายแดนบ้านเราอีกส่วนหนึ่งโกรธเหลือเกิน ที่มีเด็กบางคนของเขาพูดไทยชัดๆๆแล้วมาด่าประเทศเรา
ค่ะ
แต่มันต้องแยกแยะฮะต้องแยกแยะต้องแยกแยะหน่อย
มันต้องแยกแยะ ค่ะก็เหมือนที่คุณครูโพสต์เอาไว้อะค่ะว่า หยุดการล่าแม่มด ทั้งในชีวิตจริงและในโลกออนไลน์
แหมแต่เข้าใจนะ มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่จะคิดไปทางไหนก็ตาม เดี๋ยวดูว่าจะยังไงดีหาทางออกที่มันดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ผมพาไปดูอีกหนึ่งเรื่อง สั้นๆไม่ยาวมาก
ยาวก็ได้ค่ะพี่ก๊อฟเมื่อกี้มิวเล่ายาวเลยพี่ก๊อฟ
ผมให้เวลาคุณไปไงผมก็เลยจะเอาเรื่องนี้เป็นสั้นๆแล้วกันเพราะว่าเราก็ไม่ควรจะอยู่กับเขานานเท่าไหร่
เหรอคะ อยากอยู่กับเขานานๆค่ะอยากเห็นภาพเนี้ย
คุณพูดเองนะ
อยากเห็น
ผมขอให้เขาไปบ้านคุณ
เพราะทีมงานบอกเลยว่าโอ้โหพี่มิว โอ้โหอย่างนี้เลยนะ
ผมบอกเลยหมาแมวบ้านคุณกรี๊ด
ค่ะ
กรี๊ดแน่เอาคุณผู้ชมไปชมภาพฮะเชิญครับ นี่ฮะ นี่ฮะ มาวิ่งกันอยู่อย่างเงี้ยฮะ หน้าห้องคอนโดวิ่งแล้ววิ่งอีกเพิ่มมาแล้วเพิ่มมาอีก
ก็เป็นคอนโดให้เลี้ยงสัตว์ได้หรือเปล่าคะ
มันไม่ใช่
<laughs>
<laughs> มันไม่ใช่ pet friendly อะสิ
Pet friendly
นี่ฮะ Facebook ของสายไหมต้องรอดนะครับเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์นะฮะว่าลูกบ้านคอนโดแห่งหนึ่งย่านรังสิตจังหวัดปทุมธานีพบว่า โอ้ยดูสิ
โอ้
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ดูสิคุณผู้ชม
โผล่หัวออกมาจากอะไรกำแพงเหรอ
ไม่รู้อะดูสิเนี่ยฮะเขาบอกว่า มีกองทัพหนูมาบุกคอนโด คนไม่กล้าออกจากห้องเลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูแลหน่อยมาเป็นกองทัพจริงๆโดยเฉพาะเวลา 4-5 ทุ่ม เหมือนนัดกันมา ทำอะไรก็ไม่รู้ที่นิติเคยใช้วิธีนี้นะ วางยา โอ้โหเขาบอกที่ไหนได้ ยิ่งฉ่ำ
ไปตายอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ไปตายตรงไหนไม่รู้เหม็นหนักเข้าไปอีก ระหว่างที่เหม็นก็มีหนูออกมาดมไปอีกเพิ่มกันไปเพิ่มกันมาเขาบอกฝากหน่อยนะมาดูแลหน่อยอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆแต่ว่า ไม่ได้บอกชื่อคอนโดมา
โอ้อยู่แถวไหนเขาบอกมาโซนไหน
ก็แถวรังสิตน่ะ ย่านรังสิต คอนโดเยอะจะตายช่วงนั้น เราก็ไม่รู้คอนโดไหนอะเนี่ยแต่วิ่งอย่างเงี้ยไหวเหรอ โอ้โหดูสิเนี่ยแต่ไอ้จังหวะโผล่มาตรงประตูอะคืออะไรอะ คืออะไรของเขาอะ อุ๊ยน่ากลัวมากนะ
งั้นก็ต้องคือทางนิติเขาดูแลยังไงบางทีเรื่องความสะอาดเรื่องท่อเรื่องจุดทิ้งขยะใช่ไหมคะ
นั่นแหละนั่นแหละ นิติเนี่ยสำคัญนะ
ใช่ค่ะ
บางที่เนี่ยก่อนเป็นนิตินะดูแลดีดี
ค่ะ
พอเป็นนิติปุ๊บ เละเทะก็มี
ค่ะ
โอ้โหน่ากลัวจังเลยเป็นเราเราก็กรี๊ดนะ
ค่ะ
เยอะไปเยอะแบบเยอะมาก เยอะมากดูสิ นี่คนถ่ายใจถึงมากนะเนี่ย
<chuckles> แปลว่าคนถ่ายไม่กลัว
ถูกป่ะนี่เขาเหมือนเขายืนถ่ายอย่างนี้เลยนะ มันไม่กลัวคนมันมีแต่วิ่งเข้ามาหา
ใช่ไม่กลัวเลยเขาคงอยู่กับคนจนชิน <chuckles>
เขาบอกมันมีบางจังหวะนะคุณผู้ชมเขาบอกเดินเดินอยู่มันวิ่งไล่นะ
ไล่คน
มันคงอยากจะให้ไปลูบหัว หูน่ากลัว
ได้ด้วยเหรอแบบนี้เนาะแล้วจะอยู่กันยังไงต่ออ่ะ
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวมาก
โอ้ย เครียดแทนคนอยู่คอนโดนี้เลยอ่ะ
ฮะ
เอาคุณผู้ชมคะมิ้วมีเรื่องราวที่น่าสนใจจากธกส.มาฝากคุณผู้ชมสักหน่อยค่ะ
ครับ
ด้วยสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะข้าราชการเกษียณหลายคนอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับสภาพคล่องและความมั่นคงทางการเงินค่ะแต่ตอนนี้อุ่นใจได้เลยนะคะเพราะธกส.มีสินเชื่อบำเหน็จตกทอดที่จะมาช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับข้าราชการเกษียณค่ะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.จัดเสิร์ฟสินเชื่อบำเหน็จตกทอดสำหรับผู้เกษียณอายุที่ได้รับเงินบำนาญและบำเหน็จรายเดือนนำไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนในชีวิตประจำวันค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นรวมถึงช่วยลดปัญหาการพึ่งพาหนี้นอกระบบให้ข้าราชการเกษียณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในวงเงินกู้ต่อรายสูงสุด 100% ของหนังสือรับรองสิทธิ์ในบำเหน็จตกทอด อัตราดอกเบี้ย ปีแรก 3.34% ต่อปีค่ะ ดอกเบี้ยปีที่ 2 เป็นต้นไป 4.35% ต่อปี ผ่อนชำระได้สูงสุดถึง 40 ปี ข้าราชการที่สนใจสามารถขอสินเชื่อได้ที่ธกส.ทุกสาขาได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ สินเชื่อบำเหน็จตกทอดจากธกส.ให้ข้าราชการเกษียณอุ่นใจ มีเงินสำรองใช้ในยามจำเป็นข้าราชการเกษียณที่สนใจสามารถขอสินเชื่อได้ที่ธกส.ทุกสาขาตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ
ขออนุญาตพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาครับ